ตำรวจสภ.อุ้มผางนำเยาวชนอายุ 16 ปีกับ 17 ปีไปสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากร่วมกันก่อเหตุปาระเบิดบริเวณเวทีรำวงย้อนยุคในงานแผ่นดินดอยลอยฟ้าทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บจำนวนมาก ทั้งสองคนให้การอ้างว่าชนวนเหตุมาจากความแค้นที่เคยโดนกลุ่มเยาวชนไทยทำร้ายร่างกายเมื่องานประเพณีลอยกระทงนะครับซึ่ง อาวุธระเบิดที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นอาวุธระเบิดประเภท MK2 ที่ใช้ในการสู้รบในเขตประเทศเพื่อนบ้าน ทางด้านพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเดินทางไปติดตามคดีครับสั่งการให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานและหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดรวมไปถึงฝ่ายปกครองกองกำลังนเรศวรและตำรวจตระเวนชายแดนยกระดับการรักษาความปลอดภัยและการตรวจค้นอาวุธในงานต่างๆครับพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่เร่งขยายผลสืบหาวัตถุต้องสงสัยที่อาจจะยังคงซุกซ่อนหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เข้าข่ายครอบครองอาวุธที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ครับ
ขณะนี้ผมสั่งการแล้วว่าเราต้องไปตรวจค้นเป้าหมายทุกจุดที่คาดว่าจะมีการซุกซ่อนหรือว่าเป็นบุคคลเป้าหมายขณะนี้เรามีตัวละครแล้วฮะเดี๋ยวขอเวลาเราทำงานแล้วมีตัวละครหมดแล้วพรุ่งนี้ฝ่ายสืบสวนต้องลุกหนักนะครับต้องตรวจค้นทุกเป้าหมายแล้วรายงานให้ผมทราบท่านผบ.ตร.ท่านสั่งกำชับว่าคดีนี้ต้องทำให้เร็วนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นคดีที่ประชาชนและสื่อมวลชนโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงกำชับมาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องคลี่คลายคดีนี้โดยเร็ว
ขณะที่ในอำเภออุ้มผางสั่งให้หน่วยงานต่างๆเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะโดยมีการส่งหน่วยแพทย์ MCAT เข้าไปดูแลสภาพจิตใจผู้สูญเสียและตั้งศูนย์ประสานงานแจ้งความร้องทุกข์แล้วขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนแล้วกว่า 20 คน
ส่วนของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นเราได้จัดศูนย์นะครับรับความช่วยเหลือจากผู้ประสบเหตุภัยจากการ ใช้วัตถุระเบิดในพื้นที่งานแผ่นดินดอยลอยฟ้าโดยจัดตั้งศูนย์ไว้ที่ บริเวณหน้าสถานีตำรวจ ภูธรอุ้มผางนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของทางฝ่ายปกครองและก็ฝ่ายตำรวจรอรับอยู่ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับได้มีผู้ มาลงทะเบียนแล้วก็ประมาณเกือบ20 กว่ารายแล้วครับผม
ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นทหารกองกำลังกองทัพกอทูเลของกลุ่ม KNU ทางสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ก็ได้ออกแถลงการครับแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับพร้อมกับประณามการกระทำที่รุนแรงครับโดย KNU ยินดีให้ข้อมูลแก่ทางการไทยแล้วก็ยืนยันนะครับว่าผู้กระทำความผิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกลุ่ม KNU ครับ